เกี่ยวข้าง นี่ครับพี่น้อง เอา เอา เอาแล้วพี่น้อง เอาแล้ว
โอ้ย เบิ่งใส่เบิ่งพี่น้อง ใส่ละ ใส่สวยครับ
สวัสดีตอนแลงครับพี่น้อง มื้อนี้พามาลงเบ็ดเหยื่อเขียดครับผม ไปตลาดมาได้เขียดมา 50 บาท ได้อยู่ประมาณ 10 กว่าตัวแหละพี่น้อง เบ็ด 10 หลังครับ เปลี่ยนเหลี่ยมใหม่ละเบ็ด ผมเปลี่ยนเหลี่ยมใหม่ ผมเปลี่ยนเป็นเบอร์ 12 พี่น้อง เบอร์ 12 โชกุน แหล่ฝนมาแล้วพี่น้อง ไปใส่กันเลยครับผม ใส่พี่น้องในเบิ่งพร้อม ว่าสิพอได้หมานบ่ บ่ได้มาใส่โดนแล้วพี่น้อง มื้อนี้คนมาเล่นหลายโพด ผมเลยบ่ได้มา คนมาใส่มองหลายโพด มาเช็คเบิ่งว่าสิมีปลาค่อบ่ หมายผมใส่รอบนั่นแหละ เกี่ยวข้างนะพี่น้อง เกี่ยวข้าง นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวหลังหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวพ้อตอนยามเนาะพี่น้องเนาะ พ้อกันตอนยามครับผม เดี๋ยวผมจะขอใส่ไปก่อน เหลืออีกประมาณห้าหกหลังนะครับผม เดี๋ยวพ้อกันครับผม ตอนยามครับ สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง พามายามเบ็ดครับ เมื่อคืนฝนตกหนักขนาดเลย จะเป็นจั่งใดครับผม ไปเบิ่งหลังแรกกันเลยครับผม หลังนี่ตีครับ หลังพุ้นยัง โอ้ย เบิ่งติละปลาพี่น้อง ปลาหาวขนาดเลย หลังนี่ก็ตี บ่อยู่ครับพี่น้อง อู้ ปลาหาวแฮง หลังนี้เบ็ดล่มครับพี่น้องนี่ เดี๋ยวเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ผมแบบไหนเนาะพี่น้องเอ้ย โอ้ย พี่น้องเอ้ย บ่มีครับ ไปต่อครับผม คือบ่ดอกพี่น้อง หลังนี้หลุดพี่น้องนี่ ตีอยู่ หลังนี้ก็ตี หลังนี้ก็ตีพี่น้อง บ่อยู่ครับพี่น้อง โอ้ย ปลาตีจนบ่อยู่พอหลัง โอ้พี่น้องหลังนี้หลังนี้ พี่น้อง พี่น้องให้หลังนี้บ่ นี่ครับนี่ครับ โยบโยบเลย เอา เอา เอาแล้วพี่น้องเอาแล้ว เบิ่งใส่เบิ่งพี่น้อง ใส่ละ ใส่สวยครับใส่สวย ใส่สวยครับ นี่ครับพี่น้อง ใส่งามเลย สำนีกับสิลงคลิปเด้อพี่น้อง อู้ปลาหลุดไหลหลังอยู่ คุณ หลุดไหลหลังแห้งพี่น้อง ขอเก็บกันครับพี่น้อง เดี๋ยวมาสรุปกัน มันมาแล้วครับผม มันมาแล้ว แจ้งนะครับพี่น้องแจ้งไว้ขนาดย่ำนี่ หลังนี่เขียดตายบ่ คือหลังนั่นจม มีหยังมาดึง หลังนี่เขียดตายบ่ โอ้เขียดยั่งครับพี่น้องหลังนี่ มาหลุดหลังนี่บ้างพี่น้อง อยู่บ่ เบิ่งที่ไหนพี่น้องนี่ห้อยดึง นี่ครับ อู้ยพันมายังจังเลย อยู่บ่พี่น้อง บ่อยู่ครับ หลุด หลังนี่หลุดครับผม โอ้ยหลุดครับพี่น้องเสียดายขนาดเลย ฝนตกเมื่อคืนปลามันหาวแห้ง เก็บกันครับพี่น้องเดี๋ยวไปรวมยอดกันครับ สวัสดีรอบครับพี่น้อง ครับสำหรับเช้านี้ พอได้ คนอยู่ดอกพี่น้อง ได้แต้มหนึ่งครับ หลุดขึ้นฝนตกแห้ง หลุดเบิด นี่ครับพี่น้อง ใส่สวยๆเลยครับผม ใส่ป่นใส่ต้มก็ได้ครับ ใส่งามครับผม เมื่อคืนฝนตกแฮงครับพี่น้อง ไอ้หลุดเบิดพี่น้อง จะได้ก็ฝากติดตามคลิปหน้าคลิปในเด้อครับพี่น้อง อีสานคัก CHANNEL ครับผม เบ็ด 10 หลังครับเมื่อคืนนี่ ว่าน เอาลองเหยื่อเขียดไว้ ฝนตกกระหน่ำอย่างแฮงเลย ปลาหลุดเบิดเลยพี่น้อง รอดให้ตัวเดียว โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าคลิปในพ้อกันใหม่ครับผม อยากฝากติดตาม กดซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพี่น้อง เพื่อบ่พลาดคลิปหน้าคลิปในครับผม รับคลิปนี้สวยแล้วครับพี่น้อง ตะวันส่องแล้ว เดี๋ยวสิบ่ทันงานครับผม สวัสดีครับ ไปแล้วครับพี่น้อง